สวัสดีครับ วันนี้เหน่งนะ เดี๋ยวพามั่วนะครับ ก็จะพาทุกท่านครับมามั่ว นิดหน่อย นิดหน่อย เรียนพามั่วครับ เรียนพามั่วครับ ทุ่งนาครับ ขออภัยนะครับ ทุ่งนาเป็นของพ่อตาแม่ยาย <laughs> ครับ เหน่งพามั่วนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับ เราจะมามั่วกันตรงนี้ครับ ครับ จุดมุ่งหมายนะครับ มั่วนะครับ ครับ ก็จะเข้ามามั่วนะครับ